สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช สสมหาสารคามและรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรบอกถึงกรณีที่นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานระบุถึงนโยบายขึ้นค่าแรงหกร้อยบาทพรรคเพื่อไทยควรคำนึงถึงหายนะทางเศรษฐกิจด้วยว่านายสุชาติออกมาโวยวายอาจจะไม่เข้าใจเศรษฐศาสตร์และระบบเศรษฐกิจสมัยใหม่นายยุทธพงศ์บอกว่าการที่นางสาวแพทองธารชินวัตรประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทยและหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยพูดเรื่องค่าแรงหกร้อยบาทต่อวันภายในสี่ปีคือการที่พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลเราบริหารเศรษฐกิจแบบมืออาชีพเศรษฐกิจประเทศไทยจะโตเฉลี่ยอย่างน้อยร้อยละห้าปีเพราะเศรษฐกิจดีนักธุรกิจมีเงินเยอะมีรายได้เยอะก็มีเงินจ่ายค่าแรงงานสูงขึ้นไม่ได้กระทบอะไรกับภาระงบประมาณแผ่นดินเลยนายยุทธพงศ์บอกว่าอย่าลืมว่าสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารเศรษฐกิจล้มเหลวค่าครองชีพสูงไปเท่าไหร่แล้วเงินหนึ่งร้อยบาททานข้าวมื้อหนึ่งยังไม่อิ่มเลยถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ปรับค่าแรงหกร้อยบาทต่อวันผู้ใช้แรงงานและคนจนจะอยู่อย่างไรถ้าประชาชนเห็นว่านโยบายค่าแรงหกร้อยบาทต่อวันของพรรคเพื่อไทยดีเลือกตั้งคราวหน้าขอให้เลือกพรรคเพื่อไทยให้แลนสไลด์ทั้งแผ่นดินทั้งหมดอยู่ที่ฝีมือการบริหารมากกว่าอย่างพรรคพลังประชารัฐประกาศค่าแรงสี่ร้อยบาทยังทำไม่ได้เลยเพราะพลเอกประยุทธ์บริหารไม่เป็นเก่งแต่กู้เงินจึงไม่รู้ว่าจะบริหารอย่างไรให้ได้ค่าแรงงานหกร้อยบาททั้งนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเปิดเผยในการประชุมใหญ่วิสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนหนึ่งระบุว่าทักษะสร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์ด้านต่างๆเช่นเชฟทำอาหารนักออกแบบแฟชั่นดีไซเนอร์นักร้องนักแต่งเพลงคนเขียนบทยูทูบเบอร์นักสร้างคอนเทนต์นักออกแบบมัลติมีเดียนักกีฬาหรือ spa therapist จะทำให้มีรายได้คนละไม่ต่ำกว่า สองแสน บาทต่อปีประเทศไทยมี ยี่สิบ ล้านครอบครัวสามารถสร้างงานทักษะสูงได้ ยี่สิบ ล้านตำแหน่งและมีรายได้รวมกันถึงปีละ สี่ ล้านบาทและในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คนไทยต้องได้ค่าแรงขั้นต่ำให้สมกับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนไทยคือไม่ต่ำกว่า หกร้อย บาทต่อวันเงินเดือนของผู้จบการศึกษาระดับปริญญาตรีอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทพรรคเพื่อไทยจะสร้างแนวทางหารายได้ใหม่ให้กับประชาชนด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่คู่ขนานไปกับรายได้ดั้งเดิมจึงแก้ปัญหาหนี้สินของประชาชนที่มีอยู่ก่อนหน้านี้เพราะพรรคเพื่อไทยไม่ใช่แค่พักหนี้แต่ล้างหนี้จนหมดสิ้นกรณีดังกล่าวแฟนเพจ Facebook ของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มีการโพสต์วิจารณ์นโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นหกร้อยบาทของพรรคเพื่อไทยว่าเป็นการหาเสียงแบบนึกสนุกและเรียกร้องให้คำนึงถึงหายนะทางเศรษฐกิจต่อประเทศเพื่อไทยหากจะหาเสียงอะไรก็แล้วแต่ควรคำนึงถึงหายนะทางเศรษฐกิจด้วยอย่าหาเสียงเพราะนึกสนุกแบบนี้เพราะสิ่งที่พูดออกมาเหมือนการโยนระเบิดเวลาให้เจ้าของกิจการการหาเสียงแบบนี้เป็นการโยนภาระให้ภาคเอกชนแต่ตัวเองได้คะแนนเสียงซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนอกจากนี้จะกระทบต่อนักลงทุนต่างประเทศเพราะจะไม่กล้าเข้ามาลงทุนการออกมาพูดแบบนี้ส่งผลเสียหายต่อเศรษฐกิจทั้งระบบหากจะหาเสียงอะไรก็แล้วแต่ควรคำนึงถึงหายนะทางเศรษฐกิจด้วย